จอนนี่มวยไทยครับหรือว่าจอนนี่ลูกมหานาค ปัจจุบันนี้แกทำค่ายมวยครับ โดนทางฝั่ง เมืองจันทร์ครับ คือจอนนี่ลูกมหานาคครับ ช่วงหลังๆนี่ก็ถือว่ายังเป็นพระเอก ย้อนยุค ติดต่อกันหลายปีเลยนะครับ ยังไม่เลิกลาครับถือว่า วัยนี้นี่ยังร่างกายยังดีครับ ทางด้านของจอนนี่ลูกมหานาคครับ จากศรีสะเกษ ส่วนคู่ชกครับมาอดีตดาวดังวันทรงชัย ภักดีสพันศรีครับชื่อชกมวยครั้งแรกครับหลายท่านคงจะรู้จักครับเป็นชาวทวัดดินแดงครับนี่ทางฝั่งอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับช่วงปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด ครับนี่เป็น คนที่ปราบดังสอเพลินจิตครับ ในยุคนั้นนี่ถือว่าโคตรมวยเด็กโคตรมวยรุ่นเล็กของโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุวรรณครับ ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลายท่านนี้ต้องรู้จักครับ ส่วนปัจจุบันครับมาย้อนยุคหลายไฟครับ แพ้คะแนนเพชรเงินสอรุจลิน แล้วก็มาชนะคะแนนนิวแสนชัยสอเพนประภา ล่าสุดครับ ปีที่แล้วครับ เจอกับจอนนี่ครับคู่นี้นี่ สิบสองพฤศจิกาครับหลายท่านนี่คงจะได้ดูครับที่วัดตะไลสามัคคีโพธิสุวรรณครับ แล้วก็ช่วงต้นปีใหม่ที่หนองอีทุมครับชนะคะแนนบัวลอยเชิงมวยเทวดาโอ้แกปราบมวยศรีสะเกษ กินเงินคนศรีสะเกษไปเยอะเลยครับ นี่คือ นักชกมุมน้ำเงินครับหนุ่มเทศบาลสิทธิ์สทเทิดศักดิ์ครับหรือว่าภักดีสพันศรีครับ โอ้ เอา สิบสอง สิบสองพฤศจิกายนที่วัดตะไลสามัคคีปีหกเจ็ด วันนั้นนี่ทางหนุ่มเทศบาลเป็นฝ่ายคว้าชัยครับ วันนี้มาล้างตากันใหม่ครับยี่สิบห้ามกราคมสองห้า หกแปด จบแบบไหนจบยังไงครับ สี่ หมื่นหกพัน บาท ศรีสะโอ้น่าจะเป็น ถ้าจะเป็นเพื่อนเพื่อนก็คงไม่ใช่นะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดที่ทำกุญแจรถยนต์นะครับยี่ห้อโตโยต้าครับหาย รับคืนที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ
เอาคุณนี้ต้องขอบคุณครูสมบัติ ต้องขอบคุณ ทีมงานของท่านสุรวิทย์แสงครับทีมงานครูราชันเพชรเจ็บ
ครับผม
นี่ทีมงานประสานคู่นี้มาให้ดูครับ แล้วก็ทีมงานขวัญทองสมบัติมวยไทยคู่ต่อไปครับแจ้งยอดเลยครับเพชรสวัยพิทักษ์วังหินครับ สองหมื่น หกพันหกร้อยครับโอ้โห แดงนี่สี่สิบหกน้ำเงินนี่สามสิบแปดครับ ช่วงที่ชกมวย ร้อยห้าปอนด์นี่หุ่นคล้ายๆกับไอ้เจ้าด่วนเก้าเก้าครับหุ่นทรงนี้เลยครับ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้มัน เอ่อมันมันไม่สูงครับแต่ว่า น้ำหนักครับ มันไม่เหมือนสมัยร้อยห้าปอนด์ครับ หนุ่มเทศบาล ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี่โอ้เจอกับดักสองพลจิต ปราบมาแล้วครับ
ถ้าเป็นภาษาแถวบ้านเราเขาบอกมะขามข้อเดียว
ครับประเภทหลักกิโลเคลื่อนที่ครับ อนาคตไอ้เจ้าด่วนเก้าเก้าก็จะหุ่นแบบนี้แหละครับ
ครับผม
ด่วนเก้าเก้าสจโต้งปราจีนออฟฟิศขุนศึก ดูครับ ถือว่า จอมเก่าเลยครับเจนนี่ โอ้โคตรมวยเด็กครับนี่ทางด้านของหนุ่มเทศบาล โอ้ยเอาแล้ว สี่สิบหกยังยังฟิตเปรี้ยครับ หมดยกก่อนหมดยกก่อนครับ เป็นฝ่ายคว้าชัยนะครับ โอ้ดูยกสองครับ ดูยกที่สองครับ แดงจันนี่ เอาน้ำเงินหนุ่มเทศบาลครับนี่จากวัดดินแดง รูปร่างนี่ สี่สิบหกจอนนี่ครับแหมดูครับ ไม่มีไขมันครับ แดงนี่สี่สิบหกน้ำเงินสามสิบแปดครับ ถือว่าชกอยู่ในสายของ โปรโมเตอร์มหาชนเลย ยกสองครับ โอ้ ซ้ายครับ โอ้ซ้ายครับจอนนี่ทีไม่โดนครับลูกเทศบาล นี่จอนนี่จอนนี่จอนนี่ เอาคืนมาครับ แม่ ซ้ายใช่ไหมชะซ้ายใช่ไหมโดนขวาน้องหน่อยเป็นไรเรา หนุ่มเทศบาลครับ เอา ยกสอง อุ้ย ต้องยิ้มต้องยิ้มเลยนะครับหนุ่มเทศบาลครับ ขวาครับ โดนจับโดนจับมายางยางครับ ยกสองเลยครับ นี่ซ้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออไม่มีอะไรในกอไผ่ครับมีแต่หน่อกล้วย ที่พี่จอนนี่บอกว่ามีแต่หน่อกล้วยครับ
เกิดขึ้นได้ยังไงครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับมีแต่หน่อกล้วยครับ
โอ้โห โอ้โห เอา เอาแล้วครับส่งสัญญาณครับส่งสัญญาณครับ ขอโทษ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  โอ้ศอกครับ นี่ครับพี่อวดชัยครับ
ขึ้นยกสามเดี๋ยวจะมีของดีๆให้ดูครับ หกพัน บาทครับ คู่นี้ และจะไปที่ขวานทองสมบัติมวยไทยกับเพชรสวัยหกร้อยบาทครับ โอ้
เราท่านกลับเข้าสู่เวทีมวยชั่วคราว วัดบ้านขุมคำตำบลบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับเทศกาลงานหอมแดงขุมคำปีที่สามสิบแปดครับมาดูคู่ย้อนยุคชิง สี่หมื่นหกพัน ครับ แดงนี้ก็คือจอนนี่ลูกหมานาคครับน้ำเงินหนุ่มเทศบาลสิทธิ์สทเทิดศักดิ์ครับ ยกที่สามนี่ครับ ยกสามครับ ยกที่ผ่านมายกสองนี่มีช็อตเสียวๆครับ การสังเวียนชัยสุวรรณครับทำหน้าที่ห้าบนเวทีครับ พยายามเปิดเกมครับ หนุ่มเทศบาลโอ้ยหมัดขวาครับ ดูดูครับคู่นี้ครับ สิบสองพฤศจิกายนเจอกันที่วัดไตรสามัคคีครับ เมื่อปีหกเจ็ดปีที่แล้วครับ อ้าวปีหกแปดครับอยู่ในช่วงต้นๆครับมกราครับยี่สิบห้าครับวันนี้ยี่สิบห้ามกรา โอ้ยซ้ายครับตอนนี้ ไม่สนครับหนุ่มเทศบาลหน้าขวา โอ้แฟนมวยที่อยู่ในสนาม ภายในวัดบ้านขุมคำนี่ไม่นั่งครับคู่นี้ไม่นั่งครับ เดิน หนุ่มเทศบาลออกมา โอ้ ดูนี่ครับมีช็อตมีช็อตพลิกผันให้ดู หลายครั้งเลยครับ เอา ตอนนี้แดงครับหนุ่มเทศบาลอยู่น้ำเงินนี่ครับ แข้งขวาครับทำงานครับ หนุ่มเทศบาล ขยับขยับ โอ้โหขวาครับ แต่มีจอนนี่นะครับ ที่ยกสามครับ ซ้ายของจอนนี่ ขวาของหนุ่มเทศบาลขยับ เดินบีบเกมนะครับหนุ่มเทศบาลครับสั้นกว่าครับ หลุดน้องสามสิบแปดครับแต่ที่สี่สิบหก ห้ามหลุดห้ามหลวมครับคู่นี้ห้ามหลุดห้ามหลวมครับ ประเภทซื้อแปะ มีเสียวครับมีเสียวครับมีเสียวครับ โอ้บทอันสามครับอาจารย์ใหญ่ครับบทอันสามครับ
โอ้ถือว่าสุดยอดครับคู่มวยคู่ย้อนยุคครับ ทีมงาน คุณภาพครับ
ศรีสะเกษครับน้ำเงินหนุ่มเทศบาลสิทธิ์สทเทิดศักดิ์วัยสามสิบแปดปีจากจังหวัดดินแดงร้อยเอ็ดครับ สี่หมื่นกับหกพันครับคู่นี้ครับ ตามต่อครับยกสี่ครับ โอ้ เอาเอาช็อตนี้ครับ ช็อตนี้ครับนี่ตวัดแข้งขวา เอาครับมาเอาเอาจนได้ครับหนุ่มเทศบาล โอ้ยซ้ายครับจอนนี่ ซ้ายครับจอนนี่เอาขวาคืนมา โอ้นี่จอมเก๋าครับ ต่างยุคต่างพศครับจอมเก๋าต่างยุคต่างพศโคจรมาเจอกันที่ขุมคำวังหินศรีสะเกษครับ โอ้ยย้อนยุคของจริงย้อนยุคของจริงครับ ขวาติดบังเอาซ้าย โอ้ยโดนเหลี่ยมครับ เทครับจอนนี่เทครับ เอาเอาใหม่เอาใหม่หนุ่มเทศบาลแข้งขวา โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี เยอะครับ ยกที่สี่ครับ ยกที่สี่ครับดีครับจอนนี่แม่วันนี้แกไม่ประมาทครับจอนนี่ครับ ขอแต่ละเพชร หนุ่มเทศบาลเอาซ้าย เทอีกแล้วครับจอนนี่เทอีกแล้วครับ เอาคืน โอ้ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ อะไรเกิดขึ้นครับอะไรเกิดขึ้นครับคู่นี้ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย คิดเหมือนกันครับแขนคล้ายๆกันครับ เอาขวาครับหนุ่มเทศบาลครับ ขาแกสั้นแต่ว่าแกก็เตะโดนครับ สี่หมื่นหกครับนี่ยกสี่ครับ ยกที่สี่ครับ คู่มวยยอดยุทธที่ ไม่มีใครนิ่งเลยครับ กองเชียร์สองฝั่งสองมุมครับนี่หมดยกที่สี่ครับ บรรยากาศสดๆที่ วัดบ้านขุมคำครับนี่เทศบาลตำบลบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับปีที่ มาจากธวัชบุรีครับน้ำเงิน ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเมืองเกินร้อยครับ
อ่ะ ยกสุดท้ายแล้วครับ ยังไม่รู้ว่าไผเป็นไผครับ
ตัดสินยกนี้ครับ แดงจอนนี่สี่สิบหก สามสิบแปดต้องเป็นของหนุ่มเทศบาลครับ โอ้ มีช็อตเสียวๆให้ได้ดูครับ ลองลุ้นลองเชียร์ไปพร้อมๆกันครับจบยังไงจบกันไปครับคู่นี้ครับ โอ้
อ่า
โอ้โอ้
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงครับ
แบบนี้ต้องมีภาคสามครับ ไม่พอแล้วครับภาคสองเซเล่ สองภาคไม่พอแล้วครับต้องมีภาคสาม
โอ้โหครับมวยคู่นี้ครับ
ยกสุดท้ายให้ภาพมันบรรยายครับให้ภาพมันบรรยายครับ
โอ้โหครับมวยคู่นี้ครับ
โอ้ ไม่มีหลับไหลครับ ถ้าใครนั่งหลับให้ไปพบหมอพบแพทย์พรุ่งนี้ครับ ถือว่าผิดปกติครับดูมวยคู่นี้แล้วหลับครับ เอายกสุดท้ายครับ ผู้บรรยายไม่รู้นะผู้บรรยายไม่รู้นะอาจารย์ใหญ่นะ
ครับผม
ท่านผู้ช่วยพินิจต่อน้อยก็ไม่รู้ครับมีหน้าที่ประสานอย่างเดียว
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงครับ ขอความร่วมมือด้วยครับ
โอ้เสร็จสีบันทองครับ
โอ้โห ครับ
มวยย้อนยุคเวลาจับถูกคู่มันสนุกครับจบครับจบครับจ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 บนี่คือสปิริตครับ แดงสี่สิบเอ็ดน้ำเงินสามสิบแปดละกันเหมือนเดิมอ้าวนี่ครับ
ดูครับ อ้าว
ภาคสามต้องมีครับ ภาคสามต้องมีครับ สรุปสรุปเสมอครับเสมอครับเสมอเสมอเสมอ ไม่รู้ว่าใครจะโชคดีได้จัดครับผู้นี้ครับ ขอบคุณพี่จอนนี่ขอบคุณหนุ่มเทศบาลครับที่มอบความสุขให้กับทีมงานฝ่ายจัดการแข่งขันพร้อมด้วยแฟนบัตรแฟนมวยครับนี่ครับ มวยเอกวันทรงชัยครับ